สวัสดีครับ ผมช่างนะหน้าไม้แต่งครับ คลิปนี้ก็จะมารีวิวส่งงานหน้าไม้ครับ จะมารีวิวส่งงานหน้าไม้ให้กับลูกค้าครับ ก็จะมีเป็นตัวหน้าไม้ S7 S7 อยู่หนึ่งลำครับ แล้วก็จะมี S3 มี S3 อยู่สองลำครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวที่ลูกค้าส่งมาให้ทำลำกล้องให้นะครับ จะเป็นหน้าไม้ที่คล้ายๆกับหน้าไม้ S3 ครับ แต่พานท้ายจะเป็นไม้ครับตัวนี้ ก็จะมาบอกสเปคแต่ละตัวครับ ตัวที่ทำ ตัวนี้จะเป็นหน้าไม้ S7 ครับ ลูกค้าจะสั่งเป็นลำกล้องขนาด 6 มิลครับ สั่งเป็นลำกล้องขนาด 6 มิล ยาวอยู่ที่ 70 เซนครับ ความยาวลำกล้อง ลูกขนาด 6 มิล ตัวนี้เป็นหน้าไม้ S7 ครับ ตัวนี้ก็เป็นหน้าไม้ S3 ครับ S3 ความยาวมาตรฐานของค่ายเราก็อยู่ที่ 75 เซนครับ หน้าไม้ S3 แม่นแล้ว แล้วก็แรงพอดีครับ ตัวนี้ก็ S3 เหมือนกัน สเปคก็เหมือนกันครับ ทั้งความยาวลำกล้องเหมือนกัน ตัวนี้ลำกล้องก็ยาว 75 เซนเหมือนกันครับ เหมือนกับ S3 เลยครับ แต่ไม่รู้ว่าเขาเรียกชื่อมันว่าเป็นชื่ออะไรครับ หน้าไม้ตัวนี้ แต่มันจะเป็นของอีกค่ายหนึ่งครับ จะเป็นอีกของค่ายหนึ่งนำเข้ามา ส่วนตัวสีดำที่ผมทำจะเป็นของ Signal Sport ครับ นำเข้ามา ส่วนตัวนี้ไม่รู้ครับว่าค่ายไหน แต่รูปลักษณ์ก็คล้ายๆกันครับ แต่จะต่างกันนิดเดียวครับ ต่างกันแค่พานท้ายแล้วก็ตัวคันศรข้างในตัวนี้มันจะเป็นปีกข้างในมันจะเป็น รู้สึกว่ามันจะเป็นคาร์บอนไฟเบอร์นี่แหละครับ มันจะไม่ใช่เหล็กแหนบสปริงเหมือนกับหน้าไม้ S3 ของค่ายที่ผมทำนะครับ ก็จะมาเทสยิงแต่ละตัวให้ชมครับ เทสยิงแต่ละตัว ก็ยิงเป้าเหมือนเดิม ก็ไม่ได้ยิงไกลครับ เพราะว่าเทสยิงให้ชมดูระบบมันเฉยๆครับ สำหรับใครที่อยากรู้ว่าหน้าไม้สองตัวนี้ครับ สองค่าย ค่ายตัวที่เป็นพานท้ายไม้กับตัวที่เป็นพานท้ายพลาสติก ABS ครับ ว่าตัวไหนจะแรง เราจะมีคลิปทดสอบให้ดูอยู่ครับ เป็นคลิปของช่างนัทครับ ช่างนัทที่ทำหน้าไม้กับผม ที่ทำกับหน้าไม้กับเรานะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ช่อง ลิงก์คลิปวิดีโอของช่างนัทให้ดูนะครับ อยู่ที่ใต้คลิปของเรา ก็ไปชมได้ครับว่าตัวไหนจะแรงกว่ากัน เพื่อเป็นการประกอบการตัดสินใจของแต่ละท่านครับ ว่าจะเลือกหน้าไม้ประเภทไหนครับ ระหว่างสองค่าย ว่าตัวไหนจะแรงครับ ก็เข้าไปชมได้ครับ ก็เข้าไปชมเข้าไปติดตามของช่างนัทได้ครับ ช่างนัทที่ทำหน้าไม้กับผมนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเทสยิงให้ชมเลยครับ เทสยิงเป็นตัว S7 ก่อนครับ ลำกล้อง 6 มิล ยาว 70 เซนครับ ระยะยิงก็ไม่ไกลมากครับ มาครับ มาเทสดูระบบ ก็โดนแล้ว โดนแล้วครับ S7 ลำกล้อง 6 มิล ยาว 70 เซน แรงมากเลยครับ ลูกมันเล็ก นี่จะให้ดูขนาดลูก ต่างกันแค่ไหน นี่ ตัวนี้ 6 มิลครับ ส่วนตัวนี้ 8 มิล จะคมและแรงมากเลยครับ ลูก 6 มิล 8 มิลก็จะได้แรงปะทะครับ เดี๋ยวจะมาเทสต่อเลยครับ เทสเป็นตัว S3 เทสเป็นตัว S3 ครับ โดนแล้วครับ S3 S3 อีกตัวครับ ลำกล้อง 8 มิล เหมือนกัน โดนครับ แม่นอยู่แล้วครับ S3 ของเรา ตัวนี้จะเป็นตัวที่ลูกค้าส่งมานะครับ จะเป็นตัวลำกล้อง 8 มิลเหมือนกันครับ ก็โดนแล้วครับ ความแรงก็ดูเอาเลยครับ ใครอยากดูว่าความแรงมันต่างกันแค่ไหนกับ S3 ก็ไปดูของช่องช่างนัดครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอของผมนะครับ กดเข้าไปที่คำว่าเพิ่มเติมนะครับ ก็จะเห็นลิงก์ ก็กดเข้าไปดูได้เลยครับ ก็เทสยิงไปแล้วครับ สำหรับหน้าไม้สี่ลำก็พร้อมส่งให้ลูกค้าเลยครับ ก็จะพร้อมส่งเลย ก็ฝากติดตามช่องช่างนะหน้าไม้แต่งด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะมีหน้าไม้ตัวใหม่ออกมานะครับ จะเป็นตัวที่ใช้ยางยิงปลาครับ เป็นแรงดีด หน้าไม้แบบนี้ก็ยังรับทำเหมือนเดิมครับ แต่จะไม่ค่อยได้รับทำเท่าไหร่แล้ว ส่วนใครที่มีหน้าไม้แบบนี้ส่งมาให้ทำก็รับทำเหมือนเดิมครับ ส่วนมากจะทำเป็นหน้าไม้ตัวใหม่ออกมาครับ เพราะว่าเพิ่งตัดไม้มาก็รอไม้แห้งก่อนครับ ก็ติดตามไว้เลยนะครับ สำหรับหน้าไม้ตัวใหม่ รับรองว่าแจ่มแน่นอน สวยแล้วก็แม่น สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ สำหรับคลิปรีวิวการยิงเทสส่งงานลูกค้าหน้าไม้แต่ละตัวก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้ด้วยนะครับ สำหรับใครที่สนใจก็เบอร์โทรผมก็ทิ้งไว้ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับ หรือทักไปเพจ Facebook ช่างนะหน้าไม้แต่งก็ได้ครับ หรือแอดไลน์ที่เบอร์โทรก็ได้ครับ ก็คลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ